โอ๊ย ทำอย่างนี้ให้พ่อพ่อไปหาพ่อ พี่ทีไปอยู่ข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอวามานี่เร็ว
Mommy, let's charge together. I'm a fish.
นี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมา
แต่พี่เป็นโจร
โน้ไม่มีโจร
Okay.
แล้วพี่ทีใส่แว่นแล้ว
พี่ใส่เลยพี่ใส่
แล้วแล้วเป็นทีมเป็นทีม
อุ้ยเออ
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
เออ โดนสองวะ
อายาไว้ดูจีพิวพิว
ไอวาล่ะ
ไอวาบ้า พิวพิว
ทำไมล่ะเราอะ
เอาไม่เอาคนมา
อ๋อ
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีทุกคนหน่อย
อะไรเราโทรหอมอีกรอบนึง
คนไม่เห็นสองร้อยข้อความแล้วอะ
เออดูดิคนไม่เห็นเลยเนี่ย
ถ้ามันพิมพ์ซ้ำๆกันทุกคนอะก็คือมันจะขึ้นแบบนี้โห
มันจะขึ้นซ้ำกันหมดเลย
โอ้ยมีคนพิมพ์ว่าไม่เห็นค่ะ เห็นป่าวว่า
ร้อยกว่าคนแล้วนี่
สามร้อยเห็นที่คูณเลขที่คูณอยู่นะ
เร็วเอาใหม่
เธอไม่เห็นจริงๆเหรอ
อ่ะ
เจ็บเจ็บไม่ได้ค่ะ
เร็วเร็วเอาใหม่
คิดว่ามันไม่น่าจะปกติแล้ว เจ็บไม่ทันเลย
เอาใหม่เอาใหม่มานั่งดีๆเออนั่งดี
แจ็บกันไม่ทันสิ
เออนั่งดีนะผู้ชาย
โดนแล้ว
What are you doing?
พี่ทีม โอ๊ย ทำอย่างนี้ให้พ่อพ่อไปหาพ่อ พี่ทีไปอยู่ข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ
เอาพ่อก่อนเร็ว
นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอวามานี่เร็ว
แต่รู้มาเนี่ยอะไรนะ
Mommy, Mommy, let's charge together. I'm a fish.
นี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมา
แต่พี่เป็นโจร
โน้ไม่มีโจร
พี่ใส่เร็วพี่ใส่เลยพี่ใส่
แล้วแล้วเป็นทีมเป็นทีม
อุ้ยเออ
จบ
เอาใส่สิคะยา
พี่ใส่แว่นเลย
เอาไอวาขอพ่อดูชัดๆหน่อย
ว่าหันหน้าไปให้พ่อพ่อดูที่ใส่แว่นให้พ่อดู
ว้าว
เอ๋
เอ๋
ให้พ่อดูใส่ใส่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
บอกว่า
เอ๋ตรงนี้ ใส่ใส่
แม่ก็บอกว่าบ้านเล็กไปแล้วไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะคะไปซื้อบ้านใหม่
โอ้ยระวังระวัง
เออจะได้รังนี้ค่ะซื้อบ้านใหม่
ปิ้วปิ้ว
ลงดิลงก่อนเลยลง
อายาลงเลย ปิ้วปิ้วอ๋อ
อ่ะมาทำป้าปุ๊กดิ
เออปิ้วๆแล้ว
ไปชิวชิ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วอ๋ออ๋อจะเป็นลงใต้นะดูดูดู
ป้าปุ๊กนะ
ดูดูป้าปุ๊กนะปิ้วปิ้ว
อ๋อ
โอ้ย
อ่ อัญญาเร็วอัญญาเร็ว
และอัญญาบ้าปิ้วปิ้วโห
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย
ได้ทีเดียวแล้ว
มาเอาอัญญาเอามาเอามาแล้ว
ป้าปุ๊กเรา
ป้าปุ๊กก็ปิ้วปิ้ว
โอ้ยโอ้ย อัญญามา
อัญญาบ้าปิ้วปิ้ว
มันเยอะสิ่งนะเราเนี่ย
เอามาปิ้วปิ้ว
โอ้
เอาข้างๆก็พอแล้วไม่ได้ต้องยาก
ทายา
เออลงข้างๆก็พอ
เอามานะไว้ดูดิปิ้วปิ้ว
โอ้
ตายอะว่า
เอาใหม่เอาใหม่
ไว้ดูดิปิ้วปิ้ว
โอ้
อ่ะป้าปุ๊กมากแล้ว
เอาปุ๊บะปิ้วปิ้ว
โอ้ อ่ะตาอัญญาแล้วเร็ว
ป้าปุ๊กป้าปุ๊กอีกทีนี้ป้าปุ๊ก
ปิ้วปิ้วนี่ป้าปุ๊ดูดูป้าปุ๊ปิ้วปิ้ว
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
เออ โดนโดนสองวะ
อายาไว้ดูดิปิ้วปิ้ว
ไอ้วาล่ะ
ไอ้บ้าบ้าปิ้วปิ้ว
ทำไมล่ะเราอะ
ปิ้วสวย
เอาไหมเอาไหม
เล่นสวย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้
อุ้ยโอ้
เอ้า วัน เอ้าแล้วสองคนไปไหน